ไปต่อกันที่ความคืบหน้าคดีอดีตผู้กำกับโจ้พร้อมพวกรวม 7 คนที่ใช้ถุงพลาสติกดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนการชันสูตรศพไปที่อัยการแล้วนะครับระบุชัดครับว่าผู้ตายถูกถุงดำคลุมหัวแล้วมีการขันชะเนาะจนทำให้ขาดอากาศหายใจตายนะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เดี๋ยวคงต้องมีการดำเนินคดีกันต่อไปคาดว่าเดี๋ยวจะจ่อยื่นให้ศาลพิจารณาไต่สวนกันอีกที 14 กันยายนนี้ครับ พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรนครสวรรค์ได้ส่งมอบสำนวนการสอบสวนการชันสูตรศพผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่แก๊งอดีตผู้กำกับโจ้คลุมถุงดำจนเสียชีวิตส่งให้กับนายสมพงษ์เย็นแก้วรองอธิบดีอัยการภาค 6 นายสมพงษ์บอกว่าได้รวบรวมผลการสอบสวนสรุปได้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการถูกถุงคลุมหัวแล้วก็ขันชะเนาะนะครับ ภายในห้องสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ และผลการเสียชีวิตเนี่ยก็สืบเนื่องไปยัง2โรงพยาบาลก็คือที่โรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพและโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ อัยการจังหวัดนครสวรรค์จะส่งสำนวนให้ศาลไต่สวนวันอังคารที่ 14 กันยายนนี้ครับ
ยืนยันว่า ผู้ตาย ตายในระหว่างควบคุมของเจ้าพนักงาน โดยผู้ที่ทำสาเหตุของการตาย เกิดจากอากาศหายใจจริง
ซึ่งถ้าอัยการส่งให้ศาลแล้วนะครับศาลก็จะประกาศให้ญาติผู้เสียชีวิตทราบและนัดไต่สวนกันต่อไปครับ